ดงผวาเจ็ด
เรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงสูงมาก ฉากต่างๆ เต็มไปด้วยการบรรยายที่โหดร้าย เลือดสาด และความน่าสะพรึงกลัว ที่อาจเกินจินตนาการของผู้ฟังบางท่าน เรื่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ หรือผู้ที่ไม่ชื่นชอบความรุนแรงในระดับสูง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และเตรียมใจให้พร้อมกับความสยองที่รออยู่ข้างหน้า
จำลองนรก
ถนนแคบๆ ทอดยาวผ่านป่าที่รกร้าง ไม่มีบ้าน ไม่มีไฟ ไม่มีเสียงคน ล้อรถบดกับดินแห้งเป็นทางยาว
พีทนั่งหลับอยู่เบาะหลัง
ฟ้าพิงแขนกับกระจก มองต้นไม้ที่ยืนตายข้างทาง พลอยก้มดูมือถือ ไม่พูดกับใคร แทนโยนมุกใส่นนท์ที่ขับรถอยู่ แต่ไม่มีใครขำ ทั้งห้าคนเงียบลง เมื่อเห็นป้ายไม้ผุๆปักอยู่ริมทาง บนป้ายเขียนไว้ว่า ลานจำลองนรก ด้วยสีแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้ง ตัวหนังสือเบี้ยวเหมือนถูกขูดด้วยเล็บ พลอยเงยหน้ามองนิดเดียว แล้วบอกให้นนท์จอด ฟ้าเปิดกล้องทันที พีทขยับตัวเล็กน้อย พูดเบาๆว่าอยากลงไปดู รถหยุดใต้ต้นไม้แห้งๆที่ไม่มีใบ พอทุกคนเปิดประตูลงมา เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นจากโบสถ์ไม้เก่าๆที่อยู่ลึกเข้าไปในเงาดำ
กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นหญ้าแห้ง
ลมพัดฝุ่นจากทางเดินฟุ้งเข้าหน้า ทั้งกลุ่มเดินช้าๆไปทางโบสถ์หลังเก่า มองซ้ายขวาที่มีหุ่นผ้าขาดขาดตั้งอยู่ตามมุม มีรอยสีแดงเปื้อนเต็มตัว ฟ้าหยุดถ่ายรูปกับหุ่นตัวหนึ่งที่แขนขาด พลอยเดินตามด้วยสีหน้าที่ไม่สบายใจ แทนพยายามแกล้งหลอกให้กลัว แต่กลับไม่มีใครหัวเราะ ด้านในโบสถ์เปิดอ้าออก เหมือนกับเชื้อเชิญให้เข้าไป เสียงกระดิ่งยังคงดังช้าๆ
ไม่ขาดช่วง
พีทหยุดยืนหน้าประตู มองลึกเข้าไปในความมืดที่ไม่มีใครอยู่ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากข้างใน พื้นไม้ในโบสถ์กรอบแกรบ
ทุกก้าวที่เดินเข้าไป
แสงแดดส่องผ่านช่องกระเบื้องแตกๆ ทำให้เห็นฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศ
ด้านหน้ามีโต๊ะบูชาหักๆวางของเก่าเต็มไปหมด
รูปพระหน้าดำเกรียม ขันน้ำมีของเน่าอยู่ข้างใน และเทียนไขละลายไหลเต็มพื้น นนท์เดินไปใกล้โต๊ะด้วยความอยากรู้ แต่พอจะจับของบางอย่าง เสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นทันทีจากด้านในสุดของโบสถ์ เป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆ สวดช้าๆ และหนักแน่น ทุกคนหยุดนิ่งและมองไปทางต้นเสียง เงาร่างในจีวรดำค่อยๆเดินออกมาจากมุมมืด พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่เหมือนมนุษย์ ชายชราในจีวรเก่าเดินมาช้าๆ มือถือไม้เท้าสั้นๆ ที่หัวไม้เป็นหัวกะโหลก ดวงตาสีเทาเหมือนเนื้อเน่า ผิวซีดเหมือนศพ จีวรเปื้อนดินและเลือดแห้ง ไม่มีเสียงฝีเท้าของเขาเลยแม้จะเดินบนไม้ พลอยขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฟ้าหยุดถ่ายรูปทันที พีทพูดขึ้นว่าอาจเป็นแค่พระบ้าหรือเปล่า แต่ทันทีที่เขาเอ่ยจบ ชายชราก็ยกมือขึ้น พร้อมหัวเราะเสียงต่ำๆ และพูดด้วยน้ำเสียงแห้งกรังว่า พวกเจ้ามากันครบแล้ว ประตูโบสถ์ปิดเองเสียงดังปัง พร้อมกับลมแรงปะทะจากทุกทิศ ในความมืดที่คลืบคลานเข้ามา เสียงสวดมนต์เปลี่ยนไปเป็นเสียงสาปแช่ง หุ่นผ้าในมุมห้องขยับเองช้าๆ เทียนที่ดับแล้วกลับลุกขึ้นใหม่อีกครั้งเองโดยไม่มีใครจุด เงาในโบสถ์เริ่มเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ นนท์พยายามเปิดประตูแต่เปิดไม่ออก พลอยเริ่มร้องไห้ แทนหยิบไฟฉายออกมา แต่ไฟกระพริบแล้วดับทันที พีทพยายามทำให้ทุกคนใจเย็น แต่เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังลงจากเพดาน เหมือนมีบางอย่างกำลังคลานอยู่ด้านบน เสียงของหลวงพ่อพูดว่า ขอต้อนรับสู่ขุมนรกที่ไม่มีใครได้กลับออกไป
พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นเหมือนจะยุบลงไป ผนังโบสถ์ค่อยๆ หลุดร่อนเป็นแผ่น เผยให้เห็นโพรงดำข้างในที่เต็มไปด้วยเส้นผม ซากสัตว์ และเศษผ้าที่เปื้อนเลือด หุ่นผ้าตัวหนึ่งล้มลงช้าๆ ก่อนขยับหัวหันมาทางกลุ่มพวกเขา ดวงตากลวงโบมีหนอนไต่วนอยู่ข้างใน นนท์เริ่มทุบประตูแรงขึ้น แต่ไม่ทันไร พื้นด้านข้างก็ยุบวูบลง กำแพงทั้งสี่ด้านเปลี่ยนเป็นหินแฉะๆที่เต็มไปด้วยมือเน่าๆโผล่ออกมาโบกไปโบกมา แทนหันไปสบตากับเงาดำในมุมห้อง แล้วพูดว่ามีคนเดินอยู่ในกำแพง พีทกับฟ้าชะงักทันที เพราะเสียงฝีเท้าจากกำแพงเริ่มชัดขึ้น เหมือนมีใครเดินอยู่ข้างในจริง ๆ เงาดำรูปร่างคล้ายคน เดินทะลุกำแพงออกมาเงียบๆ
ร่างนั้นผอมแห้งเหมือนหนังหุ้มกระดูก
ปากอ้าโตผิดรูป มือยืดยาวถึงหัวเข่า เสียงหายใจเหมือนลมหายใจสุดท้ายก่อนตาย มันเดินตรงมาหาแทนช้าๆ ทุกคนร้องเรียกให้หนี แต่แทนเหมือนถูกตรึงขาไว้กับพื้น สิ่งนั้นเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนใช้มือบีบคอแทนจนเสียงขาดหาย แล้วลากตัวเขาหายเข้าไปในกำแพงทั้งร่าง เสียงกระดูกดังกรอบแกรบอยู่ด้านใน เหมือนกำลังถูกบด เลือดไหลออกจากรอยแตกบนผนังเป็นทางยาว ฟ้ากรีดร้องลั่น พลอยยืนตัวแข็ง มองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา หลวงพ่อที่ยืนอยู่ตรงมุม เปลี่ยนท่าทันที ยิ้มกว้างกว่าเดิม จนเห็นฟันดำๆหลายซี่ เขาชูขันน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดสดๆขึ้นเหนือหัว แล้วสาดลงกับพื้นโบสถ์พื้นแยกออกทันที เป็นหลุมขนาดใหญ่ตรงกลางห้อง มืดสนิทและลึกจนมองไม่เห็นก้น มือเน่าหลายสิบข้างโผล่ขึ้นมาจากหลุม เหมือนเชิญให้กระโดดลงไปก่อนใครจะได้ขยับ พื้นใต้เท้านนท์ก็ยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว เขาร้องลั่นก่อนจะถูกดูดหายไปทั้งตัว พีทกระโจนเข้าไปช่วยแต่ไม่ทัน พื้นกลับคืนสภาพเดิมเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น มีแต่เลือดเปื้อนรองเท้าของเขาเป็นหลักฐานว่าเพื่อนของเขาเพิ่งจะหายไปต่อหน้าต่อตา พลอยทรุดลงกับพื้น มือสั่นจนหยิบโทรศัพท์ไม่ไหว ฟ้าค่อยๆ ถอยหลังไปชนหุ่นอีกตัวหนึ่ง หุ่นนั้นหันหัวกลับมาช้าๆ แล้วยิ้มกว้างด้วยปากที่ถูกเย็บด้วยด้ายแดง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นรอบโบสถ์ หลวงพ่อหายไปแล้ว เหลือแต่เสียงลากเท้าอยู่ในความมืด ผนังเริ่มหายไปทีละด้าน เผยให้เห็นบรรยากาศนรกที่เต็มไปด้วยไฟ กองกระดูก เสาเหล็กเสียบศพ กับเสียงร้องทรมานแว่วมาไม่หยุด พีทกอดพลอยไว้แน่น หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ฟ้าเริ่มก้าวออกจากกลุ่ม เดินตามเสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน ฟ้าเดินเข้าไปในทางแคบที่เปิดออกหลังแท่นบูชา เส้นทางเต็มไปด้วยตุ๊กตาเด็กไม่มีหัวเรียงรายทั้งสองฝั่ง ผนังมีรอยข่วนกับรอยเล็บชัดเจน เธอเหมือนถูกบางอย่างควบคุม ไม่หันกลับ ไม่หยุดฟังเสียงเรียกของเพื่อน ไฟในทางเดินติดติดดับดับๆสลับกันไปเรื่อยๆ เมื่อเธอเดินถึงสุดทางก็พบกรงเหล็กใบหนึ่ง ขังผู้หญิงผมยาวที่กำลังครางเบาๆ เธอเดินเข้าไปใกล้โดยไม่รู้ว่าเงาดำข้างหลังกำลังคืบคลานเข้ามา เธอหยุดอยู่หน้ากรงก่อนมือซีดๆสองข้าง จะโผล่ออกมาจากราวเหล็กคว้าคอเธออย่างแรง แล้วลากเข้าไปข้างใน เสียงกระดูกหักดังลั่น ตามด้วยเสียงเนื้อถูกฉีกอย่างโหดเหี้ยม
เสียงของฟ้าขาดหายไปทันที พีทกับพลอยวิ่งเข้าไปในทางเดินที่เธอหายไป แต่สิ่งที่เจอมีเพียงกรงเหล็กว่างเปล่าที่เปื้อนเลือด กับเศษผมขาดหลุดกระจายอยู่บนพื้น พลอยทรุดลงกับพื้น พยายามกลั้นน้ำตา พีทจ้องมองรอบตัว มือกำมีดพับที่เจอในกระเป๋าของฟ้าไว้แน่น เสียงฝีเท้าของบางอย่างดังแว่วตามหลังไม่ห่าง ทางเดินแคบเริ่มขยับเหมือนมีชีวิต ผนังเปียกเริ่มลื่นด้วยของเหลวบางอย่าง กลิ่นคาวฉุนตีขึ้นจนน้ำตาไหล ทั้งสองคนวิ่งต่อไปแบบไม่คิดชีวิต แม้ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรข้างหน้า เส้นทางพาไปถึงห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสากระดูกเรียงราย ศพถูกมัดห้อยหัวลงมาจากเพดาน ทุกศพมีลวดหนามพันรอบลำคอ เสียงโซ่เหล็กที่พื้นขยับไปมา ก่อนจะเห็นร่างในผ้าขาวเปื้อนเลือด คลานออกมาจากมุมหนึ่ง เป็นเณรเด็กหน้าเละ หน้าท้องแหวกกว้างจนเห็นเครื่องใน เขาหัวเราะเบาๆ แล้วหยิบตะปูยาวออกมาจากปากตัวเอง ในขณะเดียวกัน เสียงของหลวงพ่อก็ดังขึ้นจากลำโพงเก่าเหนือหัว เขาท่องบทสวดที่เต็มไปด้วยคำสาปทำให้ศพบนเพดานเริ่มขยับช้าๆทีละตัว ศพห้อยหัวเริ่มแหงนหน้าขึ้น พร้อมเสียงปากขยับเหมือนพึมพำ ดวงตาเปิดกว้างแต่ไม่มีลูกตา พีทคว้ามือพลอย แล้วพาวิ่งออกจากห้องทันที เณรเด็กคลานตามมาอย่างรวดเร็ว ร่างกายของมันหมุนได้รอบทิศเหมือนไม่มีข้อต่อ โซ่เส้นหนึ่งเหวี่ยงออกมาปะทะกับกำแพงจนปูนแตก ขณะที่ทั้งสองวิ่งออกจากห้อง ฝาผนังก็เริ่มเคลื่อนไหว เหมือนกำลังบีบเข้าหากัน พีทกระโดดคว้าประตูไม้ แล้วกระชากเปิดออก พาทั้งคู่รอดออกมาได้แบบเฉียดฉิว ก่อนที่โซ่เส้นนั้นจะตวัดมาอีกครั้ง ข้างหน้าคือบันไดหินทอดยาวลงไปใต้ดิน ทั้งสองคนไม่พูดอะไร แค่วิ่งลงไปอย่างเดียว ด้านล่างคือทางเดินแคบๆที่อับชื้น มีแสงแดงสลัวเหมือนแสงไฟจากขุมนรก เสียงร้องโหยหวนของคนที่มองไม่เห็น ดังก้องตลอดทาง ผนังมีชื่อคนถูกขีดไว้เป็นร้อยชื่อ
หลายชื่อถูกขูดซ้ำเหมือนมีใครไม่อยากให้จำได้พลอยเผลอมองไปทางหนึ่งแล้วเห็นเงาร่างของฟ้ายืนอยู่ไกลๆแต่ใบหน้ากลับไม่มีดวงตาพีทดึงแขนไว้ไม่ให้เข้าไปใกล้เพราะภาพนั้นยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะเดินหายเข้าไปในกำแพงปลายทางของทางเดินคือประตูเหล็กขึ้นสนิมที่เปิดแง้มอยู่ภายในเป็นห้องว่างโล่งๆมีโลงศพไม้ตั้งอยู่กลางห้องด้านหลังมีผ้าม่านสีดำขาดวิ่นพัดไปมาพีทเดินช้าๆไปเปิดฝาโลงอย่างระวังสิ่งที่เห็นคือร่างของเขาเอง
นอนแน่นิ่งอยู่ในนั้น
พลอยก้าวตามมาแล้วพบว่าในอีกโลงที่ซ่อนอยู่หลังม่านมีร่างของเธอด้วย ทั้งคู่มองหน้ากันนิ่งๆก่อนจะหันไปเห็นหลวงพ่อกลับหัวยืนอยู่บนเพดานดวงตาแดงฉานมือชี้ลงมาแล้วพูดด้วยเสียงต่ำว่าที่นี่ไม่มีใครหนีได้
พื้นห้องสั่นอย่างรุนแรงก่อนจะยุบลงเป็นหลุมขนาดใหญ่โลงศพทั้งสองใบหล่นตามลงไปพร้อมกับร่างหลวงพ่อที่กระโจนใส่พีทอย่างรวดเร็วเขาถูกผลักกระเด็นไปอีกฝั่งพลอยรีบดึงแขนเขาให้วิ่งหนีเข้าไปในประตูเหล็กอีกบานหนึ่งข้างในคือห้องมืดที่มีทางเดินวนไปมาเหมือนเขาวงกตเสียงหลวงพ่อตะโกนตามหลังมาว่าคนที่เห็นศพตัวเองจะไม่มีวันได้กลับร่างทั้งคู่เริ่มสับสนพลอยเริ่มพูดลอยๆว่าเธอตายไปแล้วหรือเปล่าพีทตบหน้าตัวเองแล้วบอกให้รีบวิ่งเพราะผนังรอบด้านเริ่มปิดเข้าหากันอีกครั้งเขาวงกตพาไปสู่ห้องที่เต็มไปด้วยกระจกบานสูงทุกบานสะท้อนภาพของตัวเองในสภาพการตายต่างๆบางบานเห็นตัวเองโดนผูกคอตายบางบานถูกเผาทั้งเป็นพลอยเริ่มสั่นทั้งตัวน้ำตาไหลไม่หยุดขณะที่พีทพยายามไม่มองเข้าไปเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านในกระจกก่อนภาพในนั้นจะเริ่มขยับต่างจากร่างจริงภาพของพลอยในกระจกชี้หน้าตัวเองแล้วหัวเราะ ก่อนจะเดินทะลุกระจกออกมาเงียบๆมือซีดคว้าคอเธออย่างแรงพีทคว้ามีดแทงไปที่ร่างนั้นทันทีแต่ใบมีดทะลุผ่านเหมือนแทงอากาศเงาในกระจกยังจับพลอยไม่ปล่อยจนเขาต้องหันไปคว้าแท่งเหล็กจากพื้นกระแทกกระจกจนแตก เงานั้นจึงหายวับไปแต่ทันทีที่บานหนึ่งแตกกระจกอีกหลายบานก็เริ่มสั่นร้าวตามมาเงาของพีทนับสิบในกระจกเดินเข้ามาพร้อมกันทุกร่างมีเลือดเปื้อนหน้าตาถลนและถือมีดคนละเล่มเสียงหัวเราะเบาๆดังก้องไปทั่วห้องผนังเริ่มลุกเป็นไฟทั้งคู่วิ่งฝ่าไฟหนีออกจากห้องสุดแรงพวกเขาหลุดออกมาในอุโมงค์ที่ทั้งเปียกและลื่นทางเดินนี้เต็มไปด้วยเสียงโซ่กระทบพื้นศพเน่าเดินผ่านช้าๆในความมืดทุกตัวเหมือนโดนเผาทั้งเป็นผิวหลุดลอกเลือดแห้งติดกับเศษผ้าพลอยหายใจแรงจนเสียงสะอื้นปนกับความเงียบพีทเริ่มเห็นประตูไม้สีดำข้างหน้าแต่ก่อนจะถึงศพหนึ่งหันมาแล้วพูดด้วยเสียงของแทนว่าเขาไม่ควรถูกทิ้งไว้ตรงนั้นเสียงที่เคยคุ้นกลายเป็นแรงสะกิดใจสุดหลอนพีทชะงักทันทีพลอยคว้ามือพีทแล้วตะโกนให้วิ่งต่อเพราะศพของแทนเริ่มเดินเข้ามาใกล้ช้าๆตามด้วยร่างของนนท์และฟ้าที่เน่าจนจำไม่ได้ทั้งสามคนยื่นมือออกมาเหมือนขอความช่วยเหลือแต่แววตากลับแฝงไปด้วยความแค้นพีทกัดฟันแน่นแล้ววิ่งฝ่าออกมาโดยไม่หันกลับเสียงร้องของเพื่อนทั้งสามดังตามหลังมาเรื่อยๆจนถึงหน้าประตูพอเปิดเข้าไปข้างในพื้นด้านหลังถล่มลงทันที
ศพทั้งหมดหายไปในรอยแยก เหลือแค่เงาไฟสว่างวาบใต้พื้นดิน และกลิ่นไหม้ที่รุนแรง ประตูเหล็กที่เปิดออก พาทั้งคู่สู่ห้องกลมขนาดใหญ่ พื้นเต็มไปด้วยคราบเลือดเก่าหนาเป็นชั้น กำแพงรอบห้องเขียนด้วยอักขระประหลาดที่เคลื่อนไหวได้ กลางห้องมีบาตรทองเก่าใบหนึ่งวางอยู่บนฐานหิน ข้างในมีดวงตาเน่าๆลอยอยู่หลายสิบลูก เสียงสวดมนต์กลับมาอีกครั้งจากทุกทิศทาง พลอยเริ่มหายใจไม่ทัน มือเธอสั่นเกินจะควบคุม พีทพยายามหาเส้นทางต่อ แต่พื้นหินก็กลับยุบลงจนเห็นลาวาเดือดอยู่ข้างใต้ เงาหลวงพ่อลอยขึ้นมาตรงกลางห้องช้าๆ พร้อมรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว
ร่างหลวงพ่อตอนนี้ไม่ใช่คนอีกแล้ว ตาเขาขยายใหญ่จนปิดใบหน้า แขนยาวลากกับพื้น ปากฉีกไปถึงหูทั้งสองข้าง รอยแผลทั่วตัวเปิดออกพร้อมกลิ่นเหม็นเน่า เสียงหัวเราะดังจนพื้นสั่น เขาชี้ไปที่พีทและบอกว่า รอดจากความตายได้แค่ร่าง แต่ใจจะอยู่ที่นี่ เสียงแทรกเข้าหัวทั้งสองคนเหมือนมีใครมากรีดข้างใน พลอยทรุดตัวลงทันที มือกุมหัวไว้แน่น ขณะที่พีทยังยืนฝืนไว้ได้ แม้เลือดกำเดาจะไหล เงาดำรูปร่างคนมากมาย เริ่มไหลออกมาจากผนังรอบห้อง แต่ละตัวไม่มีหน้า ไม่มีเสียง มีแค่มือที่เหยียดยาวเข้ามาคว้าเสื้อพลอย พีทกระโจนเข้าไปฟาดด้วยแท่งเหล็ก แต่ไม่เป็นผล เขาคว้าแขนพลอย แล้วพาวิ่งฝ่ามือจำนวนมากไปที่บันไดด้านข้าง หลวงพ่อลอยตามช้าๆ พร้อมเสียงหัวเราะที่เริ่มดังในหัวโดยตรง พอถึงบันไดทางลงเป็นแท่งหินลื่นๆ ถ้าก้าวพลาดจะตกลงไปในลาวาทันที พีทตัดสินใจลากพลอยลงไป ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ทั้งคู่กลิ้งลงบันไดแล้วหล่นสู่ห้องสีขาวที่แตกต่างจากทุกที่ ที่นี่เงียบผิดปกติ ไม่มีเลือด ไม่มีผี ไม่มีไฟ กลางห้องมีรูปหล่อพระนั่งสมาธิหน้าเมตตา พลอยพึมพำว่ารอดแล้ว แต่พีทยังระแวง เขาเดินไปดูรอบห้องแล้วพบว่าผนังเต็มไปด้วยภาพวาดการทรมานของแต่ละคนในกลุ่ม ตั้งแต่แทนที่ถูกดึงเข้ากำแพง นนท์ที่ตกหลุมมือผี ฟ้าที่ถูกลากเข้าไปในกรง และภาพสุดท้ายคือ พีทกับพลอยถูกหลวงพ่อลากลงไปใต้ลาวา ทั้งคู่มองหน้ากันนิ่ง แล้วได้ยินเสียงจากรูปหล่อพระพูดว่า ที่นี่คือภาพลวงแห่งความหวัง รูปหล่อพระเริ่มละลายเหมือนเทียนถูกไฟลน กลายเป็นร่างเน่าๆของหลวงพ่ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีปีกดำขนาดใหญ่กางออกพร้อมเสียงลมที่พัดแรง ห้องสีขาวพังทลายทันที กลายเป็นหลุมไฟมืดที่มีโซ่พันแขนรออยู่ข้างล่าง พีทกอดพลอยไว้แน่น แต่โซ่เส้นหนึ่งก็เหวี่ยงขึ้นมารัดข้อเท้าพีทอย่างแรง ดึงให้ลอยกลางอากาศ พลอยพยายามคว้าแขนไว้สุดแรง พีทมองตาเธอ แล้วพูดเบาๆว่าให้หนีไป ก่อนโซ่จะกระชากร่างเขาหายไปในหลุมข้างล่างอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องของพีทหายลงไปพร้อมโซ่ที่รัดขา
พลอยทรุดลงร้องไห้กลางห้องไฟที่ค่อยๆ พังทลาย ผนังพ่นเปลวไฟออกมาเป็นระยะ กลิ่นหนังไหม้และเนื้อสุกโชยแรงขึ้นเรื่อยๆ เงาหลวงพ่อลอยอยู่เหนือศีรษะ ยิ้มกว้างด้วยปากที่มีเขี้ยวเรียงกันเป็นชั้นๆ เขาชี้มาที่พลอยอีกครั้ง แล้วพูดด้วยเสียงสะท้อนว่า คนสุดท้ายจะต้องอยู่เพื่อดูทั้งหมดซ้ำอีกครั้ง จากนั้นเงาผีรอบตัวก็เริ่มฉายภาพการตายของแทน นนท์ฟ้า และพีทซ้ำแล้วซ้ำเล่า พลอยกรีดร้องสุดเสียง แต่ภาพเหล่านั้นไม่หยุดลงเลย พลอยกัดฟันลุกขึ้นทั้งที่มือสั่น เธอคว้าแท่งเหล็กที่พีทเคยใช้ แล้ววิ่งตรงเข้าหาหลวงพ่อ ร่างผีแสยะยิ้ม แล้วปล่อยสายตาแดงฉานใส่เธอเต็มแรง เลือดไหลจากตาและจมูกของพลอยทันที แต่เธอยังฝืนวิ่ง พอถึงตัว หลวงพ่อก็อ้าปากงับเธอเต็มๆ แต่เธอแทงแท่งเหล็กทะลุเข้าคอก่อน ร่างผีกรีดร้องเสียงแหลม ปีกทั้งสองข้างหักตกลงกระแทกพื้น ลาวารอบตัวพุ่งสูงเหมือนระเบิดกลางห้อง พลอยหลุดมือจากร่างผี แล้วร่วงลงในเงามืดที่แยกพื้นห้องออก
เธอลืมตาขึ้นมาอีกทีที่พื้นป่า ร่างเปื้อนโคลนและเลือด ท้องฟ้ามืดสลัวเหมือนใกล้รุ่ง ข้างตัวเธอมีพีทนอนหายใจหอบอยู่ เสื้อขาด วิญญาณแทบหลุดจากร่าง ทั้งคู่หันมาสบตาโดยไม่พูดอะไร เสียงจิ้งหรีดดังเบาๆ แทรกเข้ามาแทนเสียงกรีดร้องในนรก ข้างหลังคือโบสถ์เก่าเหมือนเดิม แต่ประตูพังยับ ไม่มีแสง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงกระดิ่งอีกแล้ว พวกเขาค่อยๆลุกขึ้น พยุงกันออกไปทางถนน เหลียวมองกลับไปครั้งสุดท้ายโดยไม่มีใครกล้าพูดอะไร รถของพวกเขายังจอดอยู่ที่เดิม แต่ฝุ่นจับจนหนา เหมือนผ่านไปหลายวัน มือพีทเปิดประตูรถ แทบจะขึ้นไปนั่งไม่ไหวเพราะแขนยังสั่น พลอยนั่งเบาะข้างคนขับ มองมือที่เปื้อนเลือดแห้งแล้วเงียบอยู่ตลอดทาง เครื่องยนต์ติดยากกว่าปกติ แต่ก็ติดจนได้ รถค่อยๆแล่นออกจากป่าช้าๆ ไม่มีกระจกบานไหนสะท้อนเงาของพวกเขาเลย กระจกหลังเห็นแต่โบสถ์ที่ค่อยๆ จมหายลงไปในดิน พีทเหยียบคันเร่งโดยไม่หันกลับไปอีก เช้าวันใหม่เริ่มต้นกลางทางเปลี่ยว รถขับผ่านซากป้ายไม้ผุที่ตอนนี้ไม่มีคำว่าลานจำลองนรกเหลืออยู่แล้ว มีแต่เศษไม้แตกๆ ทิ้งไว้ริมทาง พลอยเอนตัวกับเบาะหลับตาด้วยความอ่อนแรง พีทยังจ้องถนนเงียบๆ ขณะนั้น วิทยุรถติดขึ้นเอง เสียงผู้ชายแก่ๆดังออกมาว่า ขอบใจที่มาดูนรกนะโยม ทั้งคู่หันมามองวิทยุพร้อมกัน ก่อนภาพหน้ารถจะสั่นพราบเพราะเงาแดงข้ามถนน ปรากฏวูบหนึ่ง เสียงกระดิ่งสุดท้ายดังขึ้นจากท้ายรถ แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง
เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าถูกใจท่านผู้ฟัง สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ง่ายๆ เพียงแค่กด Like กด Share และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ หรือจะกดปุ่ม Super Thanks ช่วยค่าข้าวก็ได้ครับ และช่องดงผวาเจ็ดก็มีระบบสมาชิกให้ทุกท่านได้สนับสนุนค่ากาแฟเป็นรายเดือนแล้ว ในตอนที่คอมเมนต์ก็จะมีป้ายชื่อเท่ๆ และอีโมจิพิเศษให้ใช้กันด้วยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ